สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดอีกเช่นเคย อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ ถุงยางกับมีดน้อยๆ เอาไว้แซะ หมายเดิมครับ หมายเดิมเมื่อวานนี้ที่เราหาไป นี่ครับ เขาก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ นี่ นี่ครับ หมายเดิมที่ผมไปเอามาเมื่อวานนี้ นี่ครับ เขาก็แทงดินขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย ถ้าเราปล่อยไว้ก็เน่าครับอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นเห็ดโคนครับ เนี่ย แทงหญ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เขามีเชื้อ โอ้โห เน่าไปแล้วดอกนี้ นี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเก็บ นู่นจะมีขึ้นทางนี้ นี่ผมพามาดูครับ นี่ เห็นไหมครับ หลายดอกอยู่ครับ นี่ แล้วก็นู่นครับ ทางนู้น เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน เชื้อเก่าเขา ถ้าเราเอาอะไรถมไว้มันก็ขึ้นได้กินเรื่อยครับ แต่จะออกมากออกน้อยแล้วแต่วันครับ วันไหนที่อากาศร้อนๆ หรืออบอ้าว เขาก็จะออกเยอะครับ เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน เพราะดันขึ้นไม่ได้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ดอกนี้สวยครับ โคนใหญ่ ครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน นี่ครับพี่น้อง นี่ หมายเดิมเมื่อวานนี้เลยครับ นี่ ถ้าผมไม่มามันก็จะบาน ใหญ่กว่านี้ ดอกนี้สวยครับ อยู่ในกองนึงละ นี่กองนึง เมื่อวานนี้ก็ได้ไปเยอะอยู่ครับ นี่ มาแล้วต้องเอาครับ ดอกน้อยบ้าง ดอกใหญ่บ้าง เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเรื่อย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ดูเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ เขาจะดันใบไม้ขึ้นมาเป็นกลุ่มอย่างนี้ บางทีเราต้องดูดีๆ นะครับ บางทีเหยียบเขา เนี่ย เมื่อกี้ผมเกือบเหยียบแล้วครับ เขาก็จะดันใบหญ้าขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นี่ครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ครับ นี่ก็ใช่ นะครับ มันจะดันมาขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เอ้ย ตรงนี้ก็น่าจะใช่นะครับเนี่ย ใช่เปล่า เห็นขาวๆ แล้ว เห็นขาวๆ แล้ว เห็นไหมครับ ผมยื้อไม่ถึง กลัวเหยียบเห็ดข้างหน้า นี่ใช่ครับ ดอกใหญ่ด้วย ครับ เดี๋ยวผมขอถอนก่อน นี่ เบอร์บังเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ก็ได้ครับ นี่หาเห็ดผม ก็เอาใส่ถุงนี้ง่ายดี บางคนก็มีตะกร้า ก็ตะกร้าก็จะดีหน่อยนะครับ นี่เราเก็บใส่ถุงไปเรื่อย เราค่อยไปเลือกบ้านครับ ไปแยก เมื่อวานเย็นก็ได้มีเยอะอยู่ครับ โลเหมือนกัน ดอกนี้ขึ้นแอบอยู่นี่ดอกเดียว นี่ อันนี้เห็ดดอกตูมครับ ดอกตูม เห็ดดอกน้อยแต่โคนใหญ่ครับ เหมือนฝนจะตกเลยเนี่ยครับ ดอกอ้วนน่ารักครับ อย่างเงี้ยของแซ่บครับ นี่ ที่เขาว่าดอกได้แต่ดอกตูมๆ <laughs> เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย โคนมันใหญ่ สวยงามครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆ ครับ ที่เดิมอยู่ครับ ยังเก็บอยู่ กำลังเก็บอ้อมมา ใบไม้มันทับเยอะครับ ต้องค่อยๆ เคลียร์ ไม่งั้นเดี๋ยวไปโดนเห็ดขาด นี่ครับ ดอกสวยๆ กำลัง กำมือนึง เดี๋ยวหาดูไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ สำหรับหมายแรก หมายเดิมครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ หมายแรกหมายเดิมของเรา เดี๋ยวเราก็จะไปหาดูเรื่อยๆ ครับ เผื่อได้อีก ก็จะประมาณนี้ครับ เช้านี้ ฝากใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้หน่อยนะครับ สำหรับเพจท็อปลากแคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ